สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกๆ ท่านเด้อ สบายดียามมื้อเช้าเนาะ เช้าของวัน เฮ้ย วันจันทร์นะพี่น้องเนาะ วันอาทิตย์แม่พันธุ์ก็ไปขายเครื่องแล้ว มื้อนี้สิได้ไปทำบุญเด้อพี่น้องเอ้ย เนื่องจากว่าแม่พันธุ์เอาปลาขึ้นมาขาย แล้วก็ได้โพสต์รูปลงว่าขายปลาเนาะ และยาคูทางบ้านนาคองไผ่ เพิ่นก็มีการเตรียมการสิสมโภชพระ แล้วก็มีอันพ่อออกญาติโยมทั้งหลายที่มาซอยเฮ็ดเวียกในวัดเนาะ เพิ่นก็อยากเอาปลานี่ไปทำอาหาร เพื่อให้แม่ออกทำอาหารได้กินได้ฉันกันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ได้สั่งปลานำแม่พันธุ์มาอยู่ประมาณ 4 โล และแม่พันธุ์ก็ได้ปลามาอยู่ 6 โล แต่ทั้งก็สิมีผักมีหยังนำแน่เนาะพี่น้องเนาะ แม่พันธุ์สิทำบุญเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ปลาที่อันแม่ใหญ่พ่อใหญ่เลี้ยงหั้นแหละ เพิ่นน่ะได้สั่งซื้อ แต่แม่พันธุ์สิเอาไปทำบุญเบิดเลย ก็สิบ่ทันได้บอกล่วงหน้าเนาะ แม่พันธุ์ก็สิไปแล้วก็สิบ่เอาเงินเพิ่น ถือว่าทำบุญไปในโตเด้อพี่น้องเนาะ ไปทำบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งว่าแม่พันธุ์ แม่ใหญ่ได้เก็บผักหยังเนาะให้แม่พันธุ์แหน่เนาะ ที่เพิ่นปลูกเมี้ยนเนาะ นี่คือสิ่งของที่สิไปวัดพี่น้องเอ้ย แม่พันธุ์บอกว่าสิไปส่งประมาณตอน 9 โมง แต่ก็ได้ก่อน มีบักหุ่งงามๆ แล้วก็ผักคุณยาย มีต้นหอม แล้วก็มีผักบุ้งด้วย นี่ก็คือปลา ปลาตัวใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย 6 กิโล เพิ่นสั่ง แม่ครูเพิ่นสั่งว่าจะได้ประมาณ 4 โล แต่พ่อตองเพิ่นไปตึกแหได้ 6 โล แม่พันธุ์ก็สิทำบุญหมดพี่น้องเอ้ย เกิดมาจน สงสัยบุญบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็ทำบุญไปนำ อาจสิบ่มากมายหรือว่าหลวงหลายเนาะ แต่สำหรับคนจนคือพวกเฮานี่ก็ว่าส่ำนี้ก็ว่าดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปทำบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แม่พันธุ์สิเอาบุญฝากทุกท่านเลย ปลา 6 กิโล อื้อหือ หนักเลยพี่น้อง อื้อหือ 6 กิโล ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเนาะ น้อยหนึ่งก็ยังดีกว่าบ่ทำ ไปพี่น้องทำบุญนำกันเด้อ มาละ มันมาไปดู มาถึงห้องซ้ำแล้วก่อน เปิดแล้วบ่
เปิดแล้ว
ไปพี่น้อง ไปวัดบ้านนาคองไผ่เด้อมื้อนี้ได้ แม่พันธุ์สิได้เอาปลาไปส่งยาคูที่วัดนาคองไผ่พี่น้อง มันมีการมีงานเนาะ ไปกับน้องไม้สองคน ส่วนไผก็บ่ว่างพี่น้องเอ้ย ที่เคยไปนำกันเลย ก็เลยได้ไปแต่ 2 แม่ลูก แม่ก็บ่มีหมู่ ก็เลยชวนเอาน้องไม้ไปนำมื้อนี้ น้องไม้บ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะ จากนี้ไปก็สิประมาณไกลเติบอยู่พี่น้องเอ้ย ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีอยู่ จักเทื่อสิฮอด ทางก็พอเที่ยวอยู่ ก็บ่ดีปานใด เพิ่นเห็นแม่พันโพสต์ขายปลาในโทรศัพท์เนาะ ทางเฟซเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นอยากได้ปลาเพิ่นนะ แม่ออกเอ้ย เอาปลามาส่งแหน่ได้บ่เพิ่นว่า แม่พันก็โดย แล้วมื้อนี้ก็ไปกับ 2 แม่ลูก ก็สิผ่านไปทางบ้านนาโมงเหมือนพี่น้อง นาห้องไผ่กัน ขัวนี่น้อยนี่ ขัวนี่ ขัว
น้อย
<laughs> ขัวน้อยแฮงเนาะ จนเซียนบ่อยากลงบนรถ ขัวน้อย <laughs> หลีกันบ่ได้ในขัวนะ ต้องเรียงคิวกันออกจากเขาพี่น้องเอ้ย แม่พันพาซิ่งเด้อมื้อเด้อ หนีจากแม่ค้าเข้าวัดกันเด้อ พี่น้อง กำลังเข้าฮอดบ้านนาโมงน้อยนะพี่น้องเนาะ จักหน่อยก็สิฮอดขัวบ้านนาโมง
กำลังสิฮอดนี่
จักหน่อยก็เข้าขัว เข้าบ้านนาโมงก็กลายไปอีกหน่อยนึง ก็ไปข้ามอีกขัวนึงก็ฮอดเนาะ นาคองไผ่ ไป 2 แม่ลูกเด้อมื้อนี้ หมู่เพื่อนก็ติดเวียกติดงานกันหมด สงสัยสิไปคิดเบ็ดนี่ ฝนตก ฝนตกใหม่บ่ หรือหาหน่อไม้เนาะ
เอ้ย เอ้ย ฮอดแล้ว
ฮอดขัวนาโมงแล้ว สมัยตะกี้น่ะเป็นขัวน่ะเป็นไม้นะพี่น้อง แม่พันก็มาก็ได้ แม่พันก็บ่กล้าข้าม ต้องไปลงอันใต้สะพานเทื่อเลย วันนี้เพิ่นเป็นขัวแล้วก็สะดวกสบาย คือใส่ขัวเหล็กแล้ว เข้าสู่หมู่บ้านนาโมงพี่น้อง บ้านนาโมงก็สิใกล้กับน้อยปัง หมู่บ้านติดๆ กันเลยทางนี้นะ บ้านนาโมงฮอดวัดแล้ว อันนี้ค่ะ งานสาวแพงเนาะค่ะ นี่ขายเครื่อง ว่ากับตัน โค้ง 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 ทางโค้งโค้งนี่พี่น้องเอ้ย เจบ้านนาโมงนี่นะ ไปต่อ
ว้าว
ไปแต่ทางดีแน่เนาะ ฮอดไวอยู่ ทางบ้านเพิ่นก็สิบ่ค่อยเซียน มันเป็นหินลูกรังเลย ไคแน่ บ้านเฮาก็ดีแล้ว เพิ่นได้แปลงมา เด้อ ไปทำบุญนะทุกคนเด้อ บุญ ทำบุญ พาไปทำบุญมื้อนี้ ตั้งแต่สิ่งของสิอาจสิบ่เป็นราคาแพงหลวงหลายเนาะ แต่เฮาก็ทำด้วยใจด้วยความศรัทธาเนาะพี่น้องเนาะ หวังว่าคงสิเกิดเป็นผลบุญอันยิ่งใหญ่เนาะ ให้ทุกๆ คนทุกๆ ท่านที่เขารับชมคลิปแม่พันธุ์เด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮง ใกล้จะฮอดปีใหม่แล้ว <laughs> อีกประมาณเดือนหนึ่งก็เข้าปีใหม่นี่ ทำบุญเนาะ บุญมาฝากเด้อทุกท่านเด้อ ขอให้ งานร่ำรวยร่ำรวยเด้อ FC ทุกๆท่านเด้อ FC บ่หลาย ขอให้รวยทุกท่าน ขอให้รวยทุกคนเลยนะน้องใหม่เนาะ พี่น้องมาฮอดวัดแล้วเด้อ แม่พันธุ์สิมาทำบุญเนาะ อันเจ้าคือบ่ย่อทั้งแข้งไปโลดเด้อ ถวายเพิ่นเลย เพราะว่าเฮาสิทำบุญเลย เฮาบ่ได้เอาเงิน
เอาไปทางเข่ง
โดย โดย เฮ็ดจั่ง
เอาไปทางไหน
เอาไปให้เคนให้เพิ่นพู้นแหละ เขาสิทำ แม่น ใช้ก็ได้ เขาสิทำบุญเลยแล้ว เขาบ่ได้เอาเงินดอก ปลากะ เฮาบ่ทันได้บอกเพิ่นน่ะนะ ไปจะย่อไปโลด <laughs> เขาสิตามหลัง
เก็บอยู่แล้วก็มีแฮงนั่นแหละ แต่ว่ามันเปลืองเงินอยู่แล้ว
เออ แม่นเลย เบิดล้านหนึ่งไปวานนี่ เบิดล้านหนึ่ง
สาธุ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ทุกขปัตตา จะ นิทุกขา ภยปัตตา จะ นิภยา โสกปัตตา จะ นิโสกา โหนตุ
มื้อนี้ก็มีผู้มาต่อยอดต่อลำเนาะ เป็นมื้อวันที่ 28 เนาะ เดือน 11 เนาะ 2022 เนาะ มีแม่ออกลำพันธ์ พ่อครอบครัว บ้านนาห้อยปัง เพิ่นได้เอาปลามาถวายให้วัดบ้านนาคงไผ่ และพระเป็นหนึ่งตาเนาะ เพิ่นมาถวายให้วัดหนองไผ่ มาเป็นโฮงทาน ให้บ้านนาคงไผ่ เพิ่นมาทำบุญนะ เพิ่นซื้อได้ขายบานเนาะ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนรม ให้ปรากฏในเมืองคน อย่าถูกจนเงินใช้ แพ้สบายหรือสอย เห็นห้อยห้อยสร้าง ปรารถนาอยากได้หยังขอให้ได้ดังลม อย่าจงให้ผู้ช่วยได้ไปออกเด้อ ทานไปแล้วให้ไหลเข้ามาคือเก่าได้ไปออกเด้อ ทานเช้าให้ไหลเข้ามื้อแลงเนาะ ขอให้เจ้าร่ำเจ้ารวยเนาะ ให้มีแฮง ให้ซื้อได้ขายหมานเนาะ ยามจะทำการค้าหากันได้ก็ได้ง่าย แม่นซื้อหรือขาย ทำการก่อสร้าง อย่าไปร่ำต่ำถอย ถ้าจะเลี้ยงลูกน้อยให้บอกง่ายสอนพัง ถ้าเจ้ามีงัวมีควายอย่าสู่แขกนางนี้ ถ้าไปหาซื้อทางไกลให้ได้ขา ขายให้ได้ราคา ซื้อให้ถืกแท้ๆ อย่ามีได้ขาดทุนนะแม่ออกเด้อ ภายภาคมาพุ่นประกอบสิ่งการงาน เรื่องชาติมีลาหลวงสง่างามสวยโก้ เป็นของโตคนเกี้ยงหาสบายได้ง่าย ใจตุ้มพี่น้องชาวบ้านในพึ่งพาเจ้าเด้อ ท่านเห็นหน้าขอให้เจ้ารวยเฒ่า ปีละ 10 คน 20 คนนะ เจ้าเบิดทุกทง แล้งและท่วมนะเจ้าอย่าสุมี นอกจากนี้ทรัพย์สินแนวใด อันตรายภัยหยังห่างไกลกับเจ้า ให้สนุกหาเงินเข่าทงเป้มือเป้าเด้อเป็นให้พรต่อเรือลอยมาจากในรอเขาเลยครับเซินสลา
เพิ่นได้มอบไว้ให้ข้าน้อยข้าน้อยก็จะเสริมพรให้ชัยโยสิทธิโชคโลกอย่าเข้ามาเบียดเจ้าในเนื้อหางที่สัพพทุกข์ให้เว้นเหินห่างทางไกลอันว่าโลคาภัยภัยหยังอย่าสู่มีมาต้องขอให้ครอบครัวของเจ้าขโยมเฮานี้ มีแต่ความอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีสุขมั่งมีสีสุขเงินไหลนองทองไหลมาเงินบาทแหล่งเข้ามาหาเงินดอลลาร์แหล่งเข้ามาสู่ขอให้สู้หมู่เจ้ามีอายุมั่นขวัญยืนสุขขังพลังนิธิตังเท่านี้ก่อนเด้อสาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
อนุโมทามิ บาทเดียวเลย บอกไม่ได้นะ ได้อะไรดิ เอาเงิน ว่าเล่นอะไรดิบอก ตัวเล่น
พี่น้องหลังจากถวายเรียบร้อยเนาะ เพิ่นก็เตรียมงานไปสมโภชพระวันที่ 4 เดือน 12 น้องไม้สบายดีหรือยังจับกล้องนะ เพิ่นก็ได้ฝากซองไปแจกเนาะพี่น้อง
มียังอะไร
มีซองไปฝากถึงเจอำมาลานำแม่พันก็สิได้ ฝากให้เพิ่นต่อนะพี่น้องเนาะไปเดินทางกลับบ้านก่อนเด้อบัดนี้เด้อได้บุญได้กุศลนำกันทุกท่านเนาะ พี่น้องมาเลยเด้อหลังจาก ที่ไปถวายป่า <laughs> กับพักที่ทำบุญวัดนาคองไผ่ตอนนี้ก็กลับมาฮอดเฮือนแล้วก็ขอบใจเด้อทุกคน ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปแม่พันธุ์เนาะมื้อนี้เนาะขอบใจหลายๆ ขอให้ได้บุญได้กุศลนำกันเนาะร่ำรวยทุกๆท่านเด้อ ขอขอบใจเด้อที่เข้ามาชมคลิปแม่พันธุ์ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี